ในกาลสมัยแห่งพระอโนมทัสสีพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทั้งหลาย เกิดเป็นเสนาบดียักษ์ ผู้มีศักดิ์ใหญ่ มีฤทธานุภาพมาก เป็นอธิบดีแห่งพวกยักษ์หลายแสนโกฏิ พระโพธิสัตว์นั้นสดับว่า พระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลก ก็มาเนรมิตมณฑปสำเร็จด้วยรัตนะเจ็ด งามน่าดูอย่างยิ่ง ได้ถวายมหาทานแด่พระภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ณ มณฑปนั้น 7 วัน ในเวลาอนุโมทนาภัตตาหาร พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพยากรณ์แล้ว มีความร่าเริง เกิดปิติโสมนัส อธิษฐานข้อวัตรให้ยิ่งขึ้น เพื่อบำเพ็ญบารมีธรรม 10 ประการให้บริบูรณ์ เมื่อสิ้นอายุได้บังเกิดในสวรรค์